นี่กับคมเพชรเล็ก เอา ยกที่สามเป็นไงยกสุดท้าย ยกสุดท้าย โอ้โห
ครูหน่อยเจ๊เล็กไปไหนวันนี้ไม่ได้มาบอก
คู่ที่สามครับ สามคู่แรกนี่ยัง ฝั่งแดงนี่ยังเป็นอำเภอพายุอยู่ ลูกศิษย์ของช่างผาครับ เสร็จไปหนึ่งชนะหนึ่งดูว่าตัวที่สามครับ
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เข้ามาเยอะค่ะคุณลูก
โอ้แอร์มงคล
แล้วก็ส่งเข้าประกวด11 คน
น้ำเงินนี่เจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่น
โอ้
ลูกหลานตำบลกลางใหญ่ครับน้ำเงินแค่เอาโดน
เออ
โอ้ชกกันแบบวันลุมพินีเลยครับคู่นี้
หน้านี้บ่งบอกมันไม่กลัวอยู่แล้วมึนอยู่แล้ว
พรประเสริฐศรีบัวลาครับผู้ชี้ขาด ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพี่สุนทรศรีบัวลาครับโอ้เอามัดมาแล้วแอร์มงคล เป็นแอร์ที่จะเย็นหรือเปล่าครับแอร์ยี่ห้อนี้ คำตอบอยู่ที่พอตเตอร์ สามยกครับ แข้งมามาขึ้นไปมา เอ็มมีหมัดถ้ามีหมัด
ร่มร่มร่ม เป็นคู่มวยสามยก สามยกก็ชนะกันได้ครับสามยกก็ชนะได้ โอ้โห เป็นมวยใหม่ๆอย่างนี้น่ารักครับน่ารัก โอ้ย อีกคนหนึ่งเตะอีกคนหนึ่งหมัดเอาใครจะหนักกว่ากันครับใครจะหนักก็โอ้โหโดนแข้ง หมดยกครับหมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง คู่25 กิโล18 กิโลก็มีไม่รู้นี่หรือเปล่า น่าจะเป็นคู่นี้นะ18 กิโลตัวเล็กๆกัน ครับ ปีใหม่ไทยกับน้องเพียว ได้ต่อยเป็นคู่ที่6เตรียมพร้อมด้วยเตรียมพร้อมด้วย
โอ้โห หัวขมำไม่เหมือนกันครับพอตเตอร์
เอาแลกแลกแลก กเป็นไง ดู
เพชรลำชีเพชรลำชีครับ
โอ้
ลูกชายของยอดแก่นครับล็อกผู้บรรยายด้วยเพชรลำชี เพชรลำชีครับ
อย่างนี้ใหม่เจอใหม่ครับ โอ้โอ้ เอายังไงดีเพชรโอ้โห
อาจารย์พรประเสริฐต้องเรียกมากลางเวทีครับ ลูกหลานนายขนมต้มครับอนาคตไกลครับ ไม่แน่โตขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นแชมป์โลกมวยวัน มันไม่แน่นอนครับมวย
ลูกพี่มันยังสู้อยู่
เอา แอร์มงคล
โอ้ยโอ้ย
หมัดมาแล้วพัตเตอร์ หมดยกสองครับ
ตัวเล็กๆคู่ต่อไปเปเล่ผมเปเล่เตรียมพร้อมขึ้นเวทีนะครับ เปเล่หลานตาหนุ่ยนะครับคู่ ต่อไปครับคู่ห้า เปเล่กับคมเพชรเล็ก เอา ยกที่สามเป็นไงยกสุดท้าย ยกสุดท้าย โอ้โห แอร์มงคลพัตเตอร์ ยกสุดท้ายแล้ว ลูกไก่ชนลูกไก่ชน พรประเสริฐศรีบัวลาบนเวทีนี่ ว่ายังไง โอ้หัวใจมันเหลือเกินหัวใจเหลือเกินโอ้หัวใจ
ใจใหญ่กว่าตับจริงๆโอ้โห
หัวใจใช้ได้เลยหัวใจใหญ่กว่า
อย่างนี้
อนาคตไกลครับอนาคตไกลทั้งคู่ โอ้ย เป็นไงลุงเป็นไงมีทุกอย่าง มีทุกอย่างครับ
โอ้ขึ้นมาเนี่ยแฟนๆมองว่าถึงขั้นน็อก แต่ตอนนี้ครับ จนมาถึงยกสามยกสุดท้าย
โอ้
มันไม่แน่นอนครับ ต้องบอกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับครับเจ้าพัตเตอร์ นี่เพิ่งชกหนึ่งไฟครับนี่เป็นไฟที่สอง
โอ้
ขณะที่แดงนี่เดิมพัน โอ้เกือบแสนมาแล้วนะ
เกือบแสนไปแล้วพี่เลี้ยงมันนะ โอ้โหโห
โอ้เอาชนครับพัตเตอร์
ยอมรับหัวใจ
ต้องบอกว่าหัวใจดีครับพัตเตอร์ ลูกหลานก็